สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเรื่องความรอบรู้ด้านสุขภาพ หรือเอ่อ Health Literacy นะครับ แล้วก็เรื่องการสร้างสิ่งแวดล้อมที่มันเอื้อต่อเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากงานวิจัย แล้วก็เอกสาร solid fact healthy setting pdf ครับ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจว่าไอ้ความรอบรู้ด้านสุขภาพเนี่ย จริง ๆ มันคืออะไรกันแน่
อืม
อืม และพวกสถานที่ต่างๆ ที่เราเจอในชีวิตประจำวันเนี่ย โรงพยาบาล โรงเรียน ที่ทำงาน หรือแม้แต่เมืองทั้งเมืองเลยเนี่ย จะเข้ามาช่วยส่งเสริมสุขภาพเราได้ยังไงบ้าง
ค่ะ จริง ๆ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ว่า เออใครอ่านออกเขียนได้ หรือใครเข้าใจข้อมูลเก่งกว่ากันนะคะ แต่มันเป็นเรื่องปฏิสัมพันธ์เลยค่ะ ระหว่างคนกับสิ่งแวดล้อมรอบตัว
อ๋อครับ
รวมถึงแนวคิดที่ว่าเราต้องร่วมกันสร้างสุขภาพด้วย ไม่ใช่แค่รอรับจากผู้เชี่ยวชาญอย่างเดียว แล้วก็ต้องดูเรื่องความเท่าเทียมด้วยนะคะ ที่สำคัญมากๆ คือ มันขึ้นอยู่กับบริบทสังคม วัฒนธรรมของแต่ละที่เลยค่ะ มันไม่เหมือนกัน
ครับ ในเอกสารนี้เขาพูดถึงแนวทางที่เรียกว่า setting approach ใช่ไหมครับ คือมองผ่านบริบทของสถานที่ต่าง
ใช่ค่ะ setting approach
ๆ หลักๆก็คือเออมองภาพรวมทำงานแบบหลาย ๆ สาขาอาชีพมาช่วยกัน ให้ชุมชนมีส่วนร่วม สร้างเครือข่ายขึ้นมาทำให้คนรู้สึกมีพลัง แล้วก็คำนึงถึงความเสมอภาคด้วย ซึ่งความรอบรู้ด้านสุขภาพนี่แหละ เป็นเหมือนหัวใจสำคัญของแนวทางนี้เลย
ถูกต้องเลยค่ะ สถานที่เหล่านี้ล่ะค่ะ ที่จะช่วยปลูกฝังความเข้าใจ แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการลงมือทำจริง ๆ ผ่านพวกนโยบาย กฎระเบียบ หรือแนวปฏิบัติขององค์กรนั้นๆ
ครับ
มันก็สอดคล้องกับกฎบัตรออตตาวาที่บอกว่าสุขภาพเนี่ยมันสร้างและดำรงอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะที่เรียนที่ทำงานที่บ้านที่เราใช้ชีวิตอะค่ะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจก่อนว่าอะไรเป็นอุปสรรค หรืออะไรที่ทำแล้วมัน work ในแต่ละ setting เนี่ยมันเลยสำคัญมากค่ะ ต้องมีการวิจัยหาข้อมูลกัน
งั้นเราลองมาดูตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมกันเลยดีกว่าครับ น่าสนใจมากตรงนี้แหละ เริ่มจากที่ใกล้ตัวหน่อย อย่างสถานบริการสุขภาพ โรงพยาบาลคลินิกอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ที่คนไข้ไปแล้วมักจะเจอความซับซ้อนเยอะเลยเนาะ ทั้งการเดินทาง ภาษาหมอ ศัพท์ยากๆ เอกสารก็เยอะแยะไปหมด
ใช่เลยค่ะ
ทำให้เราต้องใช้ทักษะหลายอย่างมากเลย ทั้งการมองเห็น การใช้คอมพิวเตอร์หาข้อมูล ทักษะด้านข้อมูล ด้านสื่อ หรือแม้แต่การคำนวณง่าย
จริงค่ะ ในเอกสารเลยแนะนำสิ่งที่เรียกว่า หลักปฏิบัติที่เป็นมาตรฐานสากลเพื่อความรอบรู้ด้านสุขภาพ หรือ Universal Precautions for Health Literacy
ๆ อ๋อ ครับ มันคืออะไรครับ
แก่นของมันก็คือเอ่อให้เราสื่อสารอย่างชัดเจนกับทุกคนไปเลยค่ะ โดยตั้งสมมติฐานไปก่อนเลยว่า ทุกคนอาจจะมีข้อจำกัดในการทำความเข้าใจข้อมูลสุขภาพ ไม่ใช่ไปเจาะจงว่าอ๋อคนนี้น่าจะไม่เข้าใจ คนนี้น่าจะเข้าใจ
อืม คือใช้มาตรฐานเดียวกันกับทุกคน
ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้เทคนิคง่ายๆ เข้ามาช่วย อย่างที่เขาแนะนำคือ teach back
Teach back
ค่ะ คือพอเราอธิบายอะไรไปแล้วเนี่ย ก็ลองให้คนไข้หรือผู้รับบริการลองพูดทวนความเข้าใจของตัวเองให้เราฟังสักหน่อย
อ๋อ ครับครับ
หรืออีกอันคือ chunk and check คือแบ่งข้อมูลเป็นส่วนๆ ให้ข้อมูลทีละนิด แล้วก็เช็คความเข้าใจไปทีละขั้น อย่าให้ข้อมูลตูมเดียวเยอะ
เข้าใจเลยครับ มันช่วยให้ย่อยข้อมูลง่ายขึ้นเนาะ
ๆ ใช่ค่ะ มันช่วยได้เยอะจริง ๆ พวกตารางยาที่ออกแบบมาให้ดูง่ายๆ ใช้สัญลักษณ์ช่วย อันนั้นก็เป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนกันค่ะ
ครับ แล้วถ้าเป็นในโรงเรียนล่ะครับ มีบทบาทยังไงบ้างครับ
โอ้โห โรงเรียนนี่สำคัญมากค่ะ ตั้งแต่เด็กเล็ก ๆ เลยนะคะ มีแนวคิดเรื่องโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพด้วย คือไม่ได้มองแค่การสอนในห้องเรียนอย่างเดียว
ครับ
แต่ดูทั้งสภาพแวดล้อมในโรงเรียน อาหารกลางวัน สนามเด็กเล่น การเชื่อมโยงกับผู้ปกครอง ชุมชน คือมององค์รวมเลยค่ะ แล้วก็ยังรวมไปถึงการหาวิธีสอนที่มันเหมาะกับผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ถ้าโรงเรียนมีการจัดอบรมให้ผู้ปกครองหรือคนในชุมชน ก็ต้องคิดถึงคนที่มีอุปสรรคในการเรียนรู้ด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ ขยับมาที่ที่ทำงานบ้าง อันเนี้ยผมว่าหลายคนน่าจะอยากรู้ เพราะเราใช้เวลาอยู่ที่ทำงานเยอะมาก เห็นว่ามีประโยชน์ชัดเจนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ชัดเจนเลย ทั้งเรื่องเออลดวันลาป่วยของพนักงาน ซึ่งมันก็ส่งผลดีต่อองค์กรโดยตรง แล้วก็มีงานวิจัยที่ชี้ว่ามันให้ผลตอบแทนจากการลงทุน อาร์ โอ ไอ ที่ดีด้วยนะคะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ อย่างโครงการของ Johnson and Johnson ที่เขาทำเนี่ย ถือว่าครอบคลุมมากเลย ตั้งแต่สร้างแรงจูงใจ ให้ความรู้ จัดสภาพแวดล้อมให้มันเอื้อ เช่น มีโรงอาหารสุขภาพ มีที่ออกกำลังกาย ไปจนถึงมีระบบส่งต่อ ถ้าพนักงานมีปัญหา หรือมีระบบสนับสนุนกันเอง
ระบบสนับสนุนกันเอง
ค่ะ คือ peer support ให้เพื่อนร่วมงานช่วยสนับสนุนกันเอง อย่างที่ Volkswagen หรือกลุ่มนักดับเพลิงในบางประเทศเขาทำ ก็พบว่าได้ผลดีมากๆเลยค่ะ แต่ทั้งหมดนี้มันต้องการผู้นำองค์กรที่เอาจริงเอาจังนะคะ แล้วก็ต้องให้พนักงานมีส่วนร่วมในการออกแบบด้วย
ครับ ฟังดูดีเลยครับ ทีนี้มาถึงชีวิตประจำวันทั่วไปบ้าง อย่างตลาดหรือในชุมชนที่เราอยู่ อันเนี้ยผู้บริโภคอย่างเราๆ ก็เจอปัญหาเหมือนกันใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ เรื่องฉลากสินค้า ฉลากโภชนาการนี่ตัวดีเลย อ่านยาก ตัวเล็ก ศัพท์เทคนิคเยอะ หรือบางทีข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ก็ขัดแย้งกันเองทำให้เราสับสน
ใช่เลยครับ
ซึ่งเรื่องนี้มันเชื่อมโยงไปถึงเรื่องอำนาจ แล้วก็ความโปร่งใสเลยนะคะ คือมันเป็นสิทธิของเรานะ ที่ควรจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง ชัดเจน เข้าใจง่าย เพื่อประกอบการตัดสินใจ
แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงได้บ้างครับ
แนวทางที่เขาเสนอแล้วดูมีแนวโน้มว่าจะได้ผลนะคะ ก็คือ หนึ่ง สร้างสิ่งแวดล้อมให้มันเอื้อไปเลย เช่นทำฉลากให้มันชัดเจน อ่านง่าย ใช้สัญลักษณ์ช่วยอย่างระบบไฟจราจรอาหาร แดงเหลืองเขียวบอกข้อมูลโภชนาการง่ายๆ
อ่าฮะ
สอง คือต้องมีแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือเข้าถึงง่าย ให้คนไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ สาม คืออาจจะใช้แนวทางที่เรียกว่า nudge หรือการสะกิดเบาๆอะค่ะ
สะกิด ยังไงครับ
ก็คือการออกแบบสภาพแวดล้อมให้มันชักนำเราไปในทางที่ดีขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัวเท่าไหร่ เช่น จัดวางอาหารสุขภาพในซูเปอร์มาร์เก็ตให้เห็นง่าย หยิบง่ายกว่าขนม หรือออกแบบบันไดให้น่าใช้กว่าลิฟต์อะไรแบบนี้ค่ะ เป็นการปรับพฤติกรรมแบบเนียนๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ น่าสนใจมาก ดูเหมือนว่าทุกที่รอบตัวเรานี่มีส่วนเกี่ยวข้องหมดเลยนะครับเนี่ย แม้กระทั่งระดับเมืองใหญ่ ๆ เลย
ใช่ค่ะ แนวคิดเมืองสุขภาวะหรือ Healthy Cities เนี่ย ก็ให้ความสำคัญกับความรอบรู้ด้านสุขภาพมาก ๆ เหมือนกัน มันต้องอาศัยทั้งเอ่อเจตนาเจตนานงทางการเมือง การลงทุนในเรื่องทุนทางสังคม การทำให้คนเข้าถึงข้อมูลเข้าถึงบริการต่างๆ ได้ง่าย แล้วก็สื่อสารข้อมูลเหล่านั้น ให้คนเข้าใจได้ไม่ยากด้วยค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วเอ่อภาพรวมทั้งหมดเนี่ย มันก็คือการพยายามให้คนเราสามารถตัดสินใจเรื่องสุขภาพของตัวเองได้ดีขึ้นใช่ไหมครับ มีข้อมูลมากขึ้น มีส่วนร่วมในการดูแลตัวเองมากขึ้น
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ หัวใจมันคือการเสริมพลัง empowerment ให้ผู้คน ซึ่งมันสำคัญมาก ๆ โดยเฉพาะกับการจัดการโรคเรื้อรังต่าง ๆ ด้วยตัวเอง ที่คนไข้ต้องดูแลตัวเองต่อเนื่องที่บ้าน
ครับ
แต่มีประเด็นสำคัญที่ในเอกสารเขาย้ำไว้นะคะ คือเวลาเราเห็นคนที่มีความรอบรู้ด้านสุขภาพจำกัดเนี่ย เราอย่าเพิ่งมองว่าเป็นปัญหาของตัวบุคคลคนนั้นอย่างเดียว
อ้าวไม่ใช่หรอกครับ
คือมันก็มีส่วนค่ะ แต่เขามองว่ามันเป็นความท้าทายของระบบทั้งระบบเลยมากกว่า ทั้งระบบบริการสุขภาพ ระบบการศึกษา ระบบข้อมูลข่าวสาร ที่อาจจะยังซับซ้อนเกินไป เข้าถึงยาก หรือสื่อสารได้ไม่ดีพอค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือระบบเองก็ต้องปรับปรุงด้วย ไม่ใช่ภาระของประชาชนอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ต้องปรับทั้งสองทาง
สรุปได้ว่าการจะสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อความรอบรู้ด้านสุขภาพเนี่ย โห มันต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนจริง ๆ เลยนะ ทั้งองค์กรต่างๆ ผู้ประกอบวิชาชีพ ชุมชน แล้วก็คนกำหนดนโยบายด้วย
ใช่เลยค่ะ ต้องช่วยกัน
ซึ่งถ้าทำได้เนี่ยประโยชน์มันก็ตกอยู่กับทุกคน ทั้งสุขภาพโดยรวมของประชาชนที่ดีขึ้น แล้วก็อาจจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของประเทศในระยะยาวได้ด้วย
ถูกต้องค่ะ วินวินทุกฝ่าย
อืม วันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมและความสำคัญของเรื่องนี้กันไปเยอะเลยนะครับ
ค่ะ แต่ว่ามีประเด็นทิ้งท้ายให้คิดต่ออีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เชิญเลยครับ
คือในแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันเนี่ย เขาพูดถึงความท้าทายเยอะมากเลยในการที่จะทำข้อมูลที่มันซับซ้อนมากๆ ให้มันเข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้ระบบต่างๆ มันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นสำหรับทุกคน
ครับ
มันก็เลยเกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาค่ะว่า ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ย ที่ข้อมูลข่าวสารมันท่วมท้น แล้วทุกอย่างมันดูซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพด้วยนะ แต่หมายถึงทุกๆ เรื่องในชีวิตเลย
อืม จริงครับ
คำถามคือ อะไรคือทักษะที่จำเป็นที่สุด หรือว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบแบบไหน ที่มันสำคัญที่สุด ที่จะช่วยให้ ทุกคนเลยนะไม่ไม่ใช่แค่บางกลุ่ม สามารถกลั่นกรองข้อมูลที่ถาโถมเข้ามา แล้วก็ตัดสินใจเรื่องต่างๆ ในชีวิตได้อย่างรอบด้านจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพแต่ทุกๆ เรื่องเลย
โห เป็นคำถามปิดท้ายที่ชวนคิดต่อมาก ๆ เลยครับว่า ทักษะและการปรับระบบแบบไหนกันแน่ที่จะจำเป็นสำหรับทุกคนจริง ๆ ในโลกยุคนี้
ค่ะ ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ
ครับผมสำหรับการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้ก็คงต้องหมดเวลาลงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ